ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมเฟลเองนะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้ไปเจอของหรือไอเทมชิ้นเด็ดมาจากโกดังแถวบ้านผมนะครับ ซึ่งนั่นก็คือปืน Nerf เจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็ โอ้ย โอเคนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวปืน Nerf ตัวนี้นะผมว่ามันน่าจะออกมาหลายปีแล้วล่ะเพราะว่ากระแสของพวกปืน Nerf พวกอะไรมันค่อนข้างที่จะโด่งดังมากนะสำหรับพวกเด็กพวกอะไรเงี้ยคือซื้อมาเล่นกันแบบโอ้โหยิงกันเปี้ยงป้างอะไรเงี้ยเยอะมากเลยนะที่ผมเห็นนะผมก็ลองซื้อมาดูก็มันก็สนุกนะก็เจ้าปืน Nerf ที่ผมมารีวิวนะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะก็ผมไปได้มาจากโกดังนะมันก็ไม่มีกล่องแล้วก็ไม่มีคู่มือนะ พวกแนวทางการเล่นเนี่ยผมก็เล่นแค่ พอทำความเข้าใจได้ก็พอละ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นระบบไฟฟ้านะครับก็คือใส่ถ่านตรงนี้แล้วมันจะมีมอเตอร์อยู่ข้างในอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งปืนที่เป็นพวกแนวปืนพกพวกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ปืน Nerf เท่าที่ผมเห็นมามันจะเป็นระบบแบบชักยิงชักยิงอะไรอย่างงี้นะ ก็เจ้าตัวนี้นะครับถามว่าผมได้มาเท่าไหร่ก็ ประมาณ80 บาทนะก็ ผมไปเจอมาในโกดังมันก็ชั่งกิโลขายนะครับสำหรับแต่ส่วนกระสุนเนี่ยผมไปซื้อแยกมาอีกทีนะเพราะว่าผมมีเป็นปืน Nerf กระบอกใหญ่กว่านี้อีกหนึ่งกระบอกได้มาจากโกดังเหมือนกันครับแต่เดี๋ยว มารีวิวนะแต่วันนี้เอาตัวนี้ไปก่อนนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับอย่างที่บอกมันเป็นระบบถ่านนะครับก็ใส่ถ่านนาฬิกาเนี่ย3 ก้อนประมาณ3 ก้อน3 หรือ 4เนี่ยก็ขี้เกียจแกะนะ ก็ รูปร่างปืนเนี่ยมันจะคล้ายๆปืนคาวบอยแบบปืนลูกโม่อะไรประมาณนี้ ก็จะสามารถบรรจุกระสุนได้3 ลูก นะเอ้ยไม่ใช่3 ลูกคุณผิดบรรจุกระสุนได้10 ลูกนะโทษบรรจุกระสุนได้ประมาณ10 ลูกก็ นะก็รูปร่างปืนจะมีประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นปืนก็ขนาดก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ นะ ก็สำหรับตรงตูดปืนกับตรงหัวปืนเนี่ยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเรียกหัวปืนแล้วกันนะมันสามารถแต่งแบบ แต่งของได้แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันแต่งของยังไงเพราะว่าบอกตามตรงเลยผมไม่ได้เล่นสายพวกปืน Nerf พวกอะไรงี้นะ ก็ จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีเล่นกัน สำหรับวิธีการเล่นนี่นะครับมันก็ง่ายๆนะครับให้เราทำการดันสวิตช์ตรงนี้นะครับมานี้ เนี่ยได้ยินเสียงมอเตอร์ใช่ไหมครับแค่นี้นะครับเราก็ยิงได้เลยนะครับ แต่สมมุติว่าเรายังไม่อยากยิงเรายังไม่อยากยิงทำไงนะครับก็ นี่นะครับเอาไว้สำหรับใส่กระสุนนะครับเท่านี้เราก็สามารถแบบเปิดเครื่องได้ละก็ยิงได้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจมันเปิดช่องบนเนี่ยมันเอาไว้ใส่กระสุนหรือเปล่านะแต่สำหรับผมใส่กระสุนทางนี้นะครับก็ใส่ไปแล้วก็ยิงใส่ไปแล้วก็ยิงอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราเลื่อนเจ้าตรงเนี้ยมาฝั่งนี้เวลาเรากดยิงเข้าใจปะคือกระสุนมันจะไม่เด้งออกไงเพราะมอเตอร์มันหยุดไปแล้วแถมตัวดันข้างในมันก็ไม่ดันกระสุนออกมาไงทำให้เราใส่กระสุนได้ แบบเราใส่กระสุนได้ดีขึ้นประมาณนี้ นะ เท่าที่ผม แป๊บ เท่าที่ผมลองเล่นเจ้าตัวนี้มาเนี่ยมันยิงไม่แรงเท่ากับระบบชักยิงนะ แต่ถ้าเล่นแบบถูไถอะไรนี้ก็พอเล่นได้อยู่แล้วครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ตอนปิดไอ้ตัวนี้อยู่เนี่ยตอนเราปิดมอเตอร์เนี่ยเราจะไม่สามารถยิงได้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับ safety ปืนนะครับแบบไม่ให้เราลั่นกระสุนอะไรประมาณนี้ เนี่ยพอเปิดอย่างนี้ก็จะยิงได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็ถามว่าระบบมอเตอร์อย่างเงี้ยมันดียังไง ก็มันสามารถยิงต่อเนื่องได้โดยที่เราไม่ต้องชักนะครับ แต่ มันจะยิงไม่แรงมาก โอเคเดี๋ยวผมมาลองยิงให้ดู ก็โอเคครับ ผมก็ได้ตั้งตัวคีย์ของ ขบวนการอะไรสักอย่างเนี่ยก็หลุดๆมาผมก็ซื้อมานะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะลองมายิงดูนะครับ ก็ระยะนี้ก็ ไม่ไกลมากแต่ก็พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงกันครับ มันสามารถยิงได้ต่อเนื่องมันเป็นข้อดีของปืนตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการยิงมันก็ไม่มีอะไรมากครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรดีนะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกหาของอะไรเลยนะ ก็ ไหนๆผมก็ไปโกดังมาแล้วก็ได้ปืน Nerf แล้วก็ได้ของ rare item มาอีกอย่างเดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็คือผมไปได้เจ้าตัวนี้มานะครับ จากในโกดังนะครับ ซึ่งมันเป็นรุ่น DX แต่ได้มาในราคา 10 บาทเองนะครับ ซึ่งผมลองทักไปถามในกลุ่มซื้อขายเกี่ยวกับของไรเดอร์นะครับ เจ้าตัวนี้สามารถขายได้ 800 กว่าบาทเลยนะ ซึ่งถือว่าโชคดีสำหรับผมมากนะ ซึ่งจากที่ผมดูมันเหมือนข้อมือของเดอะบีนะครับ แต่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมาจากพวก The Movie ของเรื่องคาบุโตะนะครับ แต่ไม่รู้มาจาก The Movie ไหน เพราะว่าผมไม่ได้ติดตามซีรีส์คาบุโตะนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นว่ามันเป็นของตัวอะไรก็สามารถบอกผมได้นะ เพราะว่าเบอร์แบ่งปันความรู้กันนะ ก็อันนี้ขอนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับโอเคนะครับ กลับมาเรื่องปืนกันต่อนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้นี่ ตามพวกโกดังอะผมน่าว่าน่าจะมีเยอะนะ ผม ว่าถ้าผู้ติดตามครบ 1,000 คน ผมจะแจกของนะ แต่ไม่รู้จะครบหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนะ ก็จะมีประมาณนี้ ก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ผ่านมาดูคลิปผมแล้วอยากจะซื้อให้ลูกนี่ได้ยินเสียงที่ผมยิงกระทบกับกำแพงนี่อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่ากระสุนที่ผมซื้อมามันเป็นกระสุนแบบหัวมันจะแข็งๆหน่อยก็คือเวลายิงกระทบกับกำแพงหรือโดนเนื้ออะไรมันก็จะเจ็บนิดนึงนะแต่ก็ ง่ายๆก็ไม่เท่ากับกระสุนบีบีกันหรอกครับมันก็ยิงแบบเล่นกันได้มันก็เป็นแบบปืนเด็กเออเข้าใจปะ คือพวกเด็กอเมริกาพวกอะไรเงี้ยเขาชอบซื้อมาเล่นกันเออมันก็สนุกดีนะแต่ ยิงเยอะไปก็ไม่ดีนะเพราะว่าตอนท้ายสุดท้ายก็ต้องมาเก็บอยู่ดีนะคือมันเลอะมากเลยนะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ได้มาจากในโกดังก็ 80 บาทเออประมาณนั้น ก็สำหรับผู้ติดตามผมปัจจุบันนี้นะครับก็ เท่าไหร่วะเออจะ400แล้วมั้งเออน่าจะ400แล้วล่ะเพราะว่า เออผมแทบไม่ได้ลงคลิปเลยนะไม่รู้ทำไมแต่ ได้ผู้ติดตามมาเยอะขนาดนี้ก็ดีใจมากเลยนะไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดนี้ตอนทำแรกๆก็จะพยายามทำคลิปแบบให้มันดีที่สุดแล้วพยายามพูดไม่ติดขัดนะ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับสำหรับใครที่อยากติดตามก็สามารถติดตามได้สำหรับใครที่ไม่อยากติดตามแต่ก็คอมเมนต์กันได้นะครับแบ่งปันความรู้กันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ